ด้วยประสบการณ์อะนะ ถึงแม้ว่าฉันจะจบกฎหมายมาเนาะ แต่ฉันก็ นะคะทำงานการตลาดคือเป็นเซลล์อะนะคะ ก็ใช้วิธีการในการที่จะพูดเพื่อให้นะคะลูกค้านะคะซื้อสินค้าเนาะ ซึ่ง เอ่อมันก็จะมีประเภทที่แบบว่า คือบางทีก็พูดโกหกเกินจริง โฆษณาเกินจริง เพื่อให้ได้ออเดอร์มานะคะ เพื่อให้มีคนซื้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกันกับพวกนักการเมืองอะเนาะนะคะ คืออะไรคะ เขาใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ ในการที่จะทำแบรนด์ใหม่ขึ้นมานะคะ สมมุติว่าแบรนด์เก่าเนี่ยนะคะ มัน มันคุณภาพไม่ดีนะคะ มัน เอ่อ มีลูกค้า complain เยอะๆนะคะ แล้วเขาก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนแบรนด์ใหม่นะคะ แต่คุณภาพยังคงเดิม เจ้าของยังเป็นคนเดิมค่ะนะคะ แล้วก็ให้เซลล์เนี่ยไปเสนอขายนะคะ แล้วก็เซลล์ก็จะใช้วิธีการก็คือโจมตีสินค้าอื่นนะคะ เพื่อให้ได้ออเดอร์ตัวเองเยอะๆนะคะ หรือบางทีก็อาจจะใช้เงินนะคะ ในการที่จะอาจจะมีใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ตู้อะไรเงี้ย อันนี้มันคือกลวิธีในการนะคะ การตลาดการขายนะคะ ทั่วๆไปนะคะ ซึ่งนักการตลาดเหล่านี้นะคะ พวกนักธุรกิจเหล่านี้ เขาก็จะมาใช้วิธีเดียวกันกับเรื่องของการเมืองเหมือนกันน่ะนะคะ ก็คือแบบก็ถ้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมันเน่าแล้วนะคะ เขาก็นะคะจะนะคะไปตั้งพรรคใหม่ ซึ่งเจ้าของเป็นคนเดิมค่ะ แล้วก็หาเซลล์นะคะ เซลล์นี้ก็คือสสนะคะ ผู้แทนที่จะลงสมัครนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นคนที่นะคะ เป็นคนพูดนะคะ แล้วก็นะคะ เอ่อ โจมตีนะคะ แบรนด์เก่า โจมตีแบรนด์เดิมนะคะ หรือ เอ่อ โจมตีนะคะ แบรนด์ที่มีอยู่ว่ามันไม่ดีเท่าเรา เราดีกว่า เราดีที่สุด แล้วซึ่งมันไม่มีอะไรยืนยันไงว่าไอ้สินค้าที่มาใหม่อ่ะนะคะ มันดีหรือไม่ดี เพราะว่ามันยังไม่มีใครลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไอ้การตลาดแบบนี้นะคะ อย่ามาใช้กับการเมืองเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นการหลอกลวงประชาชนน่ะนะ แล้วก็การที่คุณเนี่ยนะคะ เอ่อ ถ้าคุณจะเข้ามาเนี่ยนะคะ คุณใช้ความสามารถของคุณได้ไหม แล้วก็บอกตรงๆเลยใช่ไหมว่าคุณมาจากไหน เจ้าของพรรคเป็นใครอะไรเงี้ย คือเล่นการเมืองแบบใหม่ที่มันโปร่งใสนะคะ ไม่ใช่การเมืองแบบเทาๆแบบเมื่อก่อนนะคะ แบบนี้ค่อยยังชั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฉันรู้สึกทะแม่งทะแม่งเนาะ รู้สึกว่ามันจะมีการตั้งพรรคการเมืองใหม่ๆ ก็ใช้วิธีเดิมค่ะ เหมือนส้มนะ ที่เขาบอกว่า ไม่เอาแล้วนะคะ แบบเก่าเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ได้ดีอะค่ะ เพราะว่าอะไรมันไม่ได้มันไม่ได้มีผลงานนะคะ คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ประชาชนอย่าถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ อันนี้ก็คือให้พิจารณาดีๆนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคที่จะเกิดใหม่ไม่ดีทั้งหมดเนาะ แต่เราก็ต้องพิจารณาดีๆนะคะ แล้วก็เช็คดีๆนะคะว่า เอ่อ นะคะ ที่ผ่านมาใครทำอะไรเจ้าของเป็นใครนะคะ <sighs> นะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดอีกนะว่า เพราะว่าประเทศชาติไม่ใช่ของเล่นนะคะ ที่จะเลือกเล่นๆ เลือกเอามันนะคะ ดูตัวเคร ดูตัวอย่างยูเครนนะคะ ได้ดีเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ เพื่อชาติบ้านเมืองนะคะ ก่อนจะกาศึกษาผู้แทนราษฎรที่เราจะเลือกให้ดีค่ะ พรรคมาจากไหน พรรคเป็นของใครนะคะ